ต่อที่ไหน
นอนแค่สามชั่วโมง
สู้เกินง่วงไหมง่วงไหม
ง่วง
แป๊บนึงแป๊บนึง รอพี่เขาก่อน
ไปนะ
อ่ะ
อ่ะอุ๋งอิ๋งวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ เป็นมื้อสันวันดีเนาะค่ะเนาะในการเปิดกองของคายอ้อ
เออ
แล้วก็มีความสุขค่ะที่เห็นพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มาแล้วก็ การบวงสรวงวันนี้ก็เป็นไปด้วยดี
อืมตื่นเต้นไหมวันนี้
ตื่นเต้นค่ะ
อืมเห็นว่าตื่นตั้งแต่เช้าเลยได้นอนนิดเดียว
ตื่นตั้งแต่เช้าแน่นอนแค่สามชั่วโมงเอง
เออ
เป็นหนังเรื่องแรกของเราด้วยใช่ไหมเนี่ย
แม่นค่ะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยค่ะที่ร่วมแสดงกับพี่ๆ
เออแสดงว่า
แล้ว เราต้องทำการบ้านหนักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนัก ในบทอ่ะบอกบอกได้ใช่ไหม
ได้นิดนึง
อันนี้หนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ในบทอ่ะมันจะมีแบบให้หนูเป็นลำนั่นลำนี่บ้างแต่คือ
อ่า
การการที่หนูต้องแบบ ทำการบ้านเยอะๆอย่างนี้คือมันมันหนักมาก
อืม
แล้วก็คือทั้งเราทำงาน ทำงานตอนกลางคืนแล้วต้องมาอ่านบทด้วยอย่างนี้
เอาเวลาไหนไปซ้อมการแสดง
ก็กระจำเพิ่นมาแหละค่ะ
<laughs> อ๋อเราเน้นครูพักรักจำดูในทีวี
ทั้งดูในทีวีแล้วก็
ตามไปถ่าย เอ็ม วี อะไรอย่างนี้แล้วก็เห็นเขาอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ มันก็มีแบบหนูแสดงแบบ
เออเราก็เคยแสดงมาก่อนด้วยละคร
ก็ไม่ใช่ละครค่ะอันแบบ เป็นเอ็ม
เอ็มวี
วี
เอ็ม วี เออ เอ็ม วี
ไอซีเอาแบบ ในบทบาทของ เอ็ม วี มาแน่หน่อยนึงก็ได้
อืมมันแตกต่างกันยังไงระหว่างแบบการแสดงใน เอ็ม วี กับเดี๋ยวเราจะต้องถ่ายเป็นภาพยนตร์แล้ว
<laughs> มันน่าจะแตกต่างอยู่จ้ะ
<laughs> เออ
มันแอบกังวลไหมว่าเราจะทำได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
กังวล หนูกังวลกังวลอีหลีค่ะเรื่องนี้เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าหนูจะทำมาเต็มที่ไหม
อืม เออ
เพราะนักแสดงร่วมคือแบบแบบพี่พี่
มีแต่ตัว
แม่นค่ะ
พ่อพ่อแม่แม่ใช่
ใหญ่ๆเออศิลปินที่เราชื่นชอบ
มีแต่รุ่นใหญ่ๆค่ะแล้วหนูเป็นรุ่นเล็กที่สุดน่ะ
<laughs> เออสร้างเรียกว่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นค่ะ
มากๆคุณได้มีโอกาสได้ไปเรียน acting เพิ่มเติมไหมแบบก่อนหน้านี้เราบอกว่าอาจจะต้องมีเข้าคอร์สเรียน acting อะไร
ก็ก็น่าจะมีค่ะ
อืมจริงๆแล้วซีนพรุ่งนี้มีเราไหม
น่าจะมี
ซีนพรุ่งนี้ที่เขาจะเปิดกล้องถ่ายวันแรก
ซีนซีนพรุ่งนี้มีมีเราไหมซีนพรุ่งนี้เปิดกล้อง
อันนี้ต้อง
รอติดยังไม่รู้
รอติดตามก่อน
เออ
แต่คืนนี้มีเราแน่นอน
มีค่ะ
อืมยัง
มีสาวน้อยที่ไหนมีอุ๋งอิ๋งที่นั่นค่ะ
เอ อแล้วอย่างงี้อย่างที่ตอนอ่านบทความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเนี่ยแบบบทบาทที่เราต้องรับอะไรเงี้ย
หนูขึ้นเลยว่าแม่สาธุสาธุเด้ออย่าใส่ให้หนูเว้าหลายเด้อ
เยอะไหมบทเราที่เรา
บทพูดเยอะเหรอ
ก็ นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อย
แต่จำได้เนาะ
ก็จำได้นิดหน่อย
<laughs> เออ
ก็ได้อยู่
ได้ได้
อืมมันเป็น character ที่เราอยากจะเล่นเลยไหมบท
อันนี้ไม่เป็น character แบบเป็นตัวของน้องอุ๋งอิ๋งเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เป็นตัวของเจ้าของเลยค่ะ เล่นเป็นตัวเองเลย
อืมแสดงว่าก็ไม่ยาก
ก็ไม่ยาก
<laughs> เออ
แต่ก็ไม่ง่าย
<laughs> แล้วก็ไม่ง่ายด้วย
เออเอออ่ะพูดถึงอีกประเด็นหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นบ้านใหม่แล้ว
ขึ้นบ้านใหม่
อืม
ก็ขึ้นบ้านใหม่วันที่หนึ่งมกรา
อ่าเป็นไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นอยู่ค่ะแอบตื่นเต้น
เออ
บ้านหลังแรกกับน้ำพักน้ำแรงเราร้อยเปอร์เซ็นต์
แมนค่ะ
อืมจริงๆมันเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์คืออะไรที่เหลือ
ขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
<laughs> ขึ้นมาปุ๊บจะร้อยเปอร์เซ็นต์ทันทีเออ
ใช่
จะได้
เราเราเตรียมอะไรไว้บ้างในวันนั้น
คือที่แรกก็ไม่ได้เตรียมอะไร มันมีแค่รถแห่ใช่ไหมวันที่หนึ่ง แล้วที่นี่คิวงานมันหลุดวันที่สามสิบเอ็ด
เออ อ่า
ก็เลยเอาวงใหญ่ไปลงที่บ้านเป็นวันที่สามสิบเอ็ดเลย
อ๋อก็แสดงว่าขึ้นมันใหม่จะได้ดูหมอลำ
ใช
แบ่บเต็มวง
ขึ้นบ้านใหม่วันที่หนึ่ง แต่ว่าวันที่สามสิบเอ็ดเอาไปลงมันแบบ
ก็คือเขาดาวไป
เขาดาว
อื
พร้อมกันเลย
ไปด้วยกัน
ม
ใช่
แบบเตรียมก่อนขึ้นบ้านใหม่
ใช่
อืม
แต่วันที่หนึ่งมีรถแห่ด้วย
อืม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 ภูมิใจแค่ไหนบ้านใหม่ของเราแบบ อีกนิดเดียวแล้วจะได้
จะได้อยู่ละ
<laughs> จะได้อยู่แบบเต็มเต็ม
ดีใจค่ะ ดีใจดีใจ แล้วก็แอบกังวลอยู่แบบ ย่านแม่บ่ขึ้นไปอยู่แล้ว
ทำไม
แกบอกว่ามันหลังใหญ่แกไม่กล้าไปขึ้นแกเคยอยู่หลังเล็กอย่างเงี้ย
เออเออเออ อ่าอืม
ก็เลย
แล้วเรา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูบังคับให้ขึ้นไปอยู่ค่ะ
เออเออเออแกจะต้องแบบลงมาอยู่คือ ลงข้างล่างแบบแกปกติแกอยู่ข้างล่าง
เป็นบ้านหลังเล็กหลังแรก
เป็นบ้าน
ที่แรกอะแกอยากอยู่อย่างนั้น
อืม
แต่ทีนี้หนูหนูหนูว่าของมันเยอะหนูก็เลยทำบ้านหลังใหญ่
อืม
เห็นว่ามีออฟฟิศในในบ้านด้วย
เออ อันนี้เอาไว้ทำอะไรแบบแรก
โกดังเสื้อเหรอ
มันมีของที่พ่อแม่ เอฟ ซี เอามาให้หลาย
อืม
หนูก็เลยตัดสินใจทำหลังหลังใหญ่ แล้วก็เอาของที่พ่อแม่
อืม
เอฟ ซี ไปที่เอามาให้อ่ะ เอาไปโซ่ เอาไปใส่ตู้จังซี่น่าจะ
เออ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 ก็แสดงว่า สมาชิกในบ้านนอนห้องรับแขกแต่ว่าของคือยัดห้องต้องนอน
ไม่มันมีห้องห้องแยกห้องอยู่เป็นห้องหนู
เออ
ห้องพ่อแล้วก็ห้องละ
มีทั้งหมดกี่ห้องมีทั้งหมด
สามห้องค่ะ
อ๋อแต่ก็แยกสัดส่วนชัดเจน
แม่นะคะ
กับงบประมาณที่บานปลาย
แล้วก็
เยอะ
<laughs> หมดสุทธิไปเท่าไหร่จ๊ะ
ก็ประมาณแปดเก้าละ
โอ้ มีต่อเติมเพิ่มเติมอะไร
น่าจะมีค่ะ น่าจะ
ก็ยังไม่สุด
ยังไม่สุด
เออแล้ว
แล้วเรา request อะไรแบบอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมในบ้านหลังเนี้ย
ไม่มีแล้วค่ะ
เต็มแล้วเนาะหมดแล้ว
เต็มแล้ว
<laughs> เออ
หมดแล้วไม่มีแล้วคือไม่มี ไม่มีความอยากได้หรือไม่มีอะไร
ไม่มีที่จะเติมแล้วค่ะ
อ่าเพราะมันแน่นแล้ว
<laughs> นอกจากซื้อที่ดินใหม่
ใช่ อยากได้ ตอนนี้คืออยากได้ที่ดิน
อืม
แต่ว่าต้องเก็บตังค์ก่อน
โซนไหนใกล้ๆบ้านเราไหม
ได้ทุกโซนนะคะ อันนี้ต้องถามแม่ก่อน
เออจริงๆเราเก็บเพื่อไม่เป็นแบบอสังหาเก็บไว้เองหรือว่าเรา
ต้องต้อง ใช่ต้องปรึก ต้องปรึกษากับแม่ก่อน
อืม
อย่างนี้
ที่ดินคือที่ดินเปล่าหรือที่นา
เป็นที่ดินที่หน้าอะไรก็ได้
อืมเก็บไว้อย่างนี้เนาะ ไว้เก็งกำไร อุ๊ยแสดงว่าตอนนี้เราความคิดเราคือแบบว่าเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยที่แบบว่า
ก็
เริ่มที่จะแบบ หันมาเรื่องเอิ
เก็บเง นเก็บงานอ่าสมบัติ
อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่อยากได้เป็นของตัวเอง
เออ อืมคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างเขาแบบ
เพราะพ่อกับแม่ก็บอกว่าให้เก็บให้หาให้เก็บ
อืมอืมอืม อ๋ออีกนิดนึงอืม ให้เก็บเยอะๆ
อ่าเก็บไว้เยอะ
<laughs> เออก็รอเก็บเงินตอนนี้เตรียมซื้อที่ดินเก็บไว้เยอะแค่ไหนละ
ๆโอ้ยอันนี้ยังไม่รู้เลยค่ะ
เออ
ต้องหาตังค์ก่อน
อ่
เออ
อันนี้ต้องหาตังค์ก่อน
า
เราเราคาดหวังไว้สักกี่ไร่ดี
ยังไม่คิดเหมือนกัน
ร้อยไร่เนาะ
<laughs>
<laughs> ก็ให้เราติดตามเท่านั้น
ได้ค่ะ
<laughs> เออโอเคไหม
โอเค
โอเค
สำหรับ การสร้างนะครับของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับจะเรียงแถวเข้ามานะครับจะเป็น เรียงจากด้าน ซ้ายขวาไปซ้ายนะครับเพื่อที่จะได้การจราจรไม่ติดขัดนะฮะนะครับรับจากทางด้าน ขวามือนะครับแล้วก็เดินออกทางด้านซ้ายนะครับ อ๋อ เอายังไงดีเอา เอาไม่เป็นไรครับต้องต้องอย่างนี้นะครับต้องต้องออกขวาแล้วเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอ่า ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ใช่ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว ไม่ไม่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ผ่านแล้วเพราะออกด้านนี้ไปเพราะว่าท่านพ่อครูประเสือนะครับ อย่างแรกผูกข้อมือก่อนนะครับแล้วก็นะครับ รับน้ำมนต์นะครับแล้วก็ออกขวาไปเลยฮะอ่าโอเคต้องแบบนี้ฮะ
ขึ้นกี่โมงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ยบ่ายโมงเฮ้ยบ่ายโมงห้าทีทันไหมเหรอ ไม่ไงก็แก อ๋อไปไม่ไปวัดต่อก็ไปครับ อ๋อไปแล้วก็รับ อ๋อมารับหลวงพ่อกลับ